โชคมหาทรัพย์ชุดอุปถัมภ์ ซีนเดิมนะครับ ขอเลขเฮงเลขรวยบ้างนะครับหลวงพ่อ ขอบุญบารมีหลวงพ่อ ช่วยได้เลขดีๆเลยนะ ซีนเดิมสี่องค์
ลูกนี้ขายยาภาวนาเนี่ยผู้หญิง
มีอยู่สี่องค์ เนื้อเงินซาติน อัปปาก้าซาตินเนื้อทองทิพย์ซาตินทองแดงซาติน ซีนเดิมทั้งนั้นเลย นี่ครับ โอ้ สวยๆทั้งนั้นเลย
สี่องค์
เดี๋ยวลุ้นเลขกันก่อน เอาเงินซาตินก่อนเลย สวยมากเลยเนี่ยโอ้โหชุดนี้
เราจะไปลงเท่าไหร่ลงเท่าไหร่ถ้าลง
ผมถามเมื่อวานห้าพันนะองค์เนี้ย
องค์เดียวน่ะ ดีนะได้ไหม
แต่ว่า มันขึ้นอยู่กับเลขด้วย
อืม อยู่ที่ดวงเราเนาะ โชคเราเนี่ย
ไม่รู้ว่าเลขโค้ดอะไร นี่เนื้อเงินนะครับนี่
อืม
เนื้อเงิน แปด สามแปดเจ็ดโอ้โหดีดิ
ดีไหม
เลขแปดเจ็ด
เจ็ดแปด
แปดเจ็ดเนื้อเงิน ต่อไป อันปาก้า
เอาบินไปแล้วไงบินหมูไอ้บินน้ำเนี่ย
ไปแล้ว
อืม อันนี้ของสวิตใครจะเอาวะ พวกจีนเหรอวะ เอาเจน
อันปาก้า สามหนึ่งโอ้โห
สามมันก็ดี
ดี
สี่บวกเป็นสี่
ขอให้เลขสองหลักอ่ะ
เจ็ดแปดสิบห้า
ขอให้เลขสองหลักอ่ะ มีทองทิพย์ เลขแปดเลขเก้านะ แปดศูนย์โอ้มีแต่เลขสองหลักทั้งนั้นเลย มีแต่เลขสองหลักทั้งนั้นเลย ผมได้มามีเลขสองหลักทั้งนั้นเลยเดี๋ยวดูอันนี้ก่อน เลขเก้าโอ้โห
เดียว
สาธุ
เก้าก็ดีเนาะ
สาธุเลขเก้าเลขเก้าโอ้โห ทองแดงซาตินกรรมการเลขเก้า
ในกรรมการเนี่ย
ทองแดงซาตินกรรมการเลขเก้า
อง องค์เท่าไหร่ แพงนั่นน่ะ
แพง ไม่ต่ำกว่าห้าพันนะในองค์เนี้ย
เก้าเลข เก้าไอ้นี่น่ะ หรือเก้าเป็นมงคล
ใช่ใช่
เราเก้า เลขเดียว
โอ้ห้าพันขายไหมเนี่ย
เก้าหน้าเก้าหลัง เลขดี เก้าหน้าไง
สาธุสาธุขอบคุณครับหลวงพ่อ
ดู